ก็ขึ้นอยู่ที่พวกเราไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ คัมภีร์ใบลาน ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตู้พระไตรปิฎก ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่วัดวาอารามขึ้นอยู่ที่พวกเรานี่ พระเถรเณรชีวาสวิกาก็ช่วยกันรักษาที่ รักษาแบบไหนก็รักษานี่ธรรมวินัยมีอยู่ รักษาแล้วก็ปฏิบัติตามเป็นตัวอย่าง ให้กับคนอื่นๆเขาได้รู้เขาได้เห็น นั่นนี่คือตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน นี่พูดถึงตัวบทกฎหมายหรือศีลของพระถ้าเราไม่รักษามันก็ไม่มีประโยชน์ ตัวบทกฎหมายทั้งโลกก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่รักษาไม่เคารพ ไม่ยำเกรงมันก็ไร้ประโยชน์ไม่มีประโยชน์อันใด ถ้าทุกคนพร้อมใจกันรักษา เคารพตัวบทกฎหมายประเทศชาติไทยนี้จะสงบ ร่มเย็นที่สุด ไม่มี ประเทศใดที่จะเทียบได้ สุวรรณภูมิ เห็นไหม นี่สุวรรณภูมิรวมที่ความสุขทั้งหมด ไม่มีนี่ ที่ว่าประเทศอื่นจะเหมือนประเทศไทย ชาติศาสนาสถาบันสมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุดแต่พวกเราไม่เข้าใจแค่นั้น หลวงปู่นี่เทศแต่ละบทแต่ละบาทนี่ไม่ได้ออกจากธรรมจากวินัยนะไม่ได้ออกจากความสามัคคีนะ เราต้องการความสามัคคีเกิดขึ้นในประเทศชาติบ้านเมือง ในพุทธศาสนา อยากจะเห็นคนในประเทศชาติและพระทุกรูปเคารพสถาบัน เพราะถ้าไม่มีสถาบันเราก็จะเหมือนนานาประเทศ เทศที่ไม่มีสถาบันล่มจมใกล้จะหมดแล้วดังที่เห็น ไม่มีหยัดไม่มีเสาหลักของประเทศ คนในประเทศไม่เคารพกัน พ่อแม่ ผิด ลูกฟ้อง พ่อแม่ไม่ผิดลูกหาเรื่อง คำว่าผิดตัวนี้ คือผิดที่ใจของพวกเรานั่นแหละ แต่พุทธศาสนานี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น สอนอุปการะคุณที่เลิศที่ประเสริฐบุญคุณของพ่อแม่ประมาณไม่ได้ ไม่มี ว่าใครจะสามารถทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ได้อุปถากจนถึงวันตายก็ทดแทนไม่หมด พุทธศาสนาสอนให้อ่อนน้อมถ่อมตน ต่อพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ มีพระ เถรเณรชีหรือผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม พร้อมถึงข้าราชการผู้น้อยย่อมที่จะเคารพข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ คนหนุ่มสาวเคารพคนแก่ ความอ่อนน้อมถ่อมตนตัวนี้เป็นของสยามเมืองยิ้มของประเทศไทยต่อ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 กันมาแล้วเราจะทำลายนี้ คิดดูว่า เราเป็นคนดีหรือคนเลว ถ้าทำลาย ขนบธรรมเนียมประเพณีที่สง่างามตัวนี้ ก็แสดงว่าเราเลวที่สุด ไม่มีความเลวสิ่งไหนที่จะเข้ามา เทียบได้กับความเลวที่เราทำลายประเทศชาติทำลายศาสนาทำลายสถาบัน ความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีมันก็เปรียบเสมือนสัตว์เดรัจฉาน เห็นไหมประเทศอื่น เราก็เห็นอยู่นี่ เห็นตามตาอยู่นี่ พ่อแม่แก่มาก็นู่น เอาไปสถานที่สงเคราะห์คนชรานู่น แต่ประเทศไทยเรานี่ อุปถากพ่อแม่จนถึงวาระสุดท้าย จิต ที่แข็งกระด้างก็อ่อนน้อมถ่อมตนเห็นไหม ประเทศอื่นเขาเป็นไหมล่ะเขาไม่ได้เป็นนี่เขาไม่ได้รู้นี่เขาไม่ได้สนใจนี่ เกิดมาเขาก็ถูกสอนมาอย่างนี้ นั่นน่ะเป็นประเพณีของเขาเป็นจารีตประเพณีของเขาที่กระทำมา และการที่จะเข้าสู่คุณงามความดีจึงเป็นไปได้ยาก มีประเทศชาติไทยเท่านั้นที่สง่างาม ด้วย กายวาจาพร้อมทั้งใจ รู้จักสิ่งไหนควรไม่ควร ต่อกันมาต่อกันมากี่ยุคกี่สมัยล่ะ ไม่มีคำว่าเสื่อมสลายหายสูญสิ้นไป แต่ปัจจุบันเริ่มเห็นไหม ยุคปิกสัญญี เริ่มแล้วเนี่ย ข่าวแต่ละวี่แต่ละวัน มีแต่ลูกฆ่าพ่อแม่ เผาพ่อแม่ยัดกระสอบบ้างฆ่าพ่อแม่ยัดกระสอบบ้างยัดถังบ้าง ฆ่าแล้วก็โยนใส่กองไฟบ้าง บางทีก็เผาทั้งบ้านบ้าง เห็นไหม มันถึงยุคที่ คนไม่รู้บุญไม่รู้บาป เห็นโยมเข้ามาเมื่อวานนี้ คุยกันเรื่องนี้นะ ยุคนี้เป็นยุคนั้นแล้วใช่ไหมหลวงปู่ มันเป็นยุคที่น่าจะพึงกลัวที่สุด ยุคที่คุณศีลคุณธรรมไม่สามารถเข้าไปสถิตในใจของสัตว์โลกได้เลย ประเทศอื่นก็ไม่ได้ว่านี้ประเทศไทยซึ่งเป็นชาวพุทธล้วนๆกลับไม่รู้จักพุทธศาสนา รู้แบบผิวเผิน ไม่ได้รู้ถึง ตื้นลึกหนาบางหรือแก่นของพระพุทธศาสนา การทำมาหากินของพวก พระที่เป็นผู้ทำลายศาสนา จึงมีมากแล้วเป็นที่เซ่ซองสรรเสริญ ว่าถูกต้องที่สุด คนก็ไปกราบคนก็ไปไหว้ มากจนชนิดที่บอกว่า อะไรล่ะกระเทือนเลื่อนลั่น แต่ผู้ที่อยู่ในธรรมในวินัยกลับไม่มีใครทราบ กลับไม่มีใครว่าถูก เห็นไหมพระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ ศึกษาดูที่ คนเลว กลับเป็นที่ยกย่องสรรเสริญในสังคม คนดีกลับเป็นที่ตำหนิติเตียนของสังคม พระดี กลับเป็นที่ตำหนิติเตียน ของอุบาสกอุบาสิกาและพระด้วยกัน พระเลวกลับเป็นที่ยกย่องสรรเสริญ อุบาสกอุบาสิกาก็ยกย่องสรรเสริญพระด้วยกันก็ยกย่องสรรเสริญ ยุคนี้เป็นยุคมิคสัญญีหรือไม่ มันจะเริ่มต้น นี่เพียงเริ่มต้น ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีลูกฆ่ากันกินแล้ว ไม่มี ความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่มีการดูแลผู้มีอุปการะคุณที่เลิศที่ประเสริฐมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นต้น ผู้ที่สอนเราได้ความเมตตา แทบจะไม่มีก็ว่าได้ หายาก เราศึกษาดูนี่โอ้ ถึงเลยถึงบางอ้อ เอาดูที่ เทศแหล่เทศเสียงเป็นที่นิยม คนก็ไปฟังเป็นหลายล้านล้าน แต่เรื่องธรรมเรื่องวินัยเรื่องประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีกลับไม่มีใครสนใจ ทั้งที่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนะ ห้ามนำธรรมะของเราตถาคตไปขับเสียงยาว แต่พวกเราไม่เข้าใจกันนะ เวลาตายแล้วจะไปไหนล่ะถ้าไม่ใช่ทุกขติ เข้าสุคติไม่ได้ เพราะถือว่าประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ลองคิดดูดิประมาทธรรมประมาทวินัยคือประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เพราะนี่คือพระพุทธเจ้า ถึงพระเจ้าตรัสแล้วว่าเป็นตัวแทนของพระองค์ก็ตามแต่นี่ก็คือพระพุทธเจ้าก็คือธรรมก็คือวินัย พวกเราไม่เข้าใจที่เห็นไหมล่ะก็คิดว่านี่สิ่งที่ข้าพเจ้าทำนี่ถูก คนนี้บอกว่านี่ไม่ดี แต่ข้าพเจ้านี่บอกว่าดีนี่ถูกต้องที่สุด คนที่บอกว่าดี ดีตามธรรมตามวินัยส่วนน้อยที่ เพราะคนโง่มีมากคนชั่วมีมาก นี่ผลออกมาก็ดังที่ลูกเห็น ถ้าบอกว่ายุคมิคสัญญี ยุคนั้นถูกต้องที่สุดแล้ว แต่ว่าเริ่ม แต่ถ้าหลายปีต่อไปต่อไปนี่หนักละสาหัสสากรรจนประมาณไม่ได้ละ อย่างนั้นแต่พวกเรารู้บุญรู้บาปรู้ดีรู้ชั่ว รู้สิ่งไหนควรไม่ควรก็สมควร ที่จะปรับสภาพตัวเองให้เข้าสู่ธรรมเข้าสู่วินัย ให้เข้าสู่คุณงามความดีก่อนที่จะตาย อายุสั้นมาก อายุของพวกเรานี่ไม่ใช่ว่า เป็นร้อยปีเป็นพันปีเป็นหมื่นปีเป็นแสนปี ไม่ถึง100 ปี เห็นไหมกี่ปีล่ะ คนมีอายุเท่าไหร่ คนคนหนึ่งมีอายุถึง50นี่ก็บุญแล้ว มีแค่นั้น อายุนี่ น้อยนิด เพราะว่าอะไรเอ้าเพราะว่าคนไม่มีศีลไม่มีธรรม ผู้ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมเป็นอย่างนี้ ไม่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามหลัก นึกตึกตองของตัวเอง มันก็เลยเป็นดังที่เห็น นี่คือความเป็นจริง หลวงปู่ก็เลยเล่าให้ฟัง เพราะวันนี้ถือว่า เป็นวันมหามงคล เป็นวันที่ชาวพุทธรวมกันฟังอรรถฟังธรรมแล้วประพฤติปฏิบัติตน ให้จิตใจที่แข็งกระด้างชุ่มเย็นหากแม้นชั่วคู่ชั่วคราวก็ยังดี เทศกาล นี้เป็นเทศกาลเข้าพรรษาอยู่เหลืออีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลออกพรรษา ตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงปัจจุบันเหลืออีกไม่ถึงเดือนจะเป็นการปวารณาออกพรรษา เราได้สร้างสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเอง หรือยัง ให้กับสังคมหรือยัง ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองหรือยังให้กับสถาบันหรือยังพิจารณาไตร่ตรองดู ถ้าเราได้ทำแล้วเราก็มีความสุข คือเราได้ทำ สิ่งที่ดีๆให้กับประเทศชาติบ้านเมือง ให้กับพระพุทธศาสนาให้กับสถาบันเราก็จะมีความสุข นี่คนดีเป็นอย่างนี้ ยกเว้นคนชั่ว ไม่อยากจะทำแล้วสิ่งที่ไม่ดีนี่ ไอ้คนชั่วนี้ไม่อยากจะทำแล้วสิ่งที่ดี ที่เขาบอกว่าดีอย่างนี้อย่างนี้ คนชั่วเนี่ย สิ่งที่ดีๆที่คนดีบอกว่าดีเขาก็บอกว่าไม่ดี นี่สิ่งที่มัน ไม่ดีนี่ ที่บอกคนดีบอกว่ามันไม่ดีนี่เขาบอกว่ามันดีเขาชอบทำ ศีลห้าก็ไม่มี ชอบทำปาณาติบาตชอบทำอทินนา ชอบลักของคนนั้นคนนี้ชอบฆ่าคนนั้นคนนี้ นั่นสารพัดที่จะทำชอบผิดลูกผิดผัวผิดเมียคนนั้นคนนี้ชอบพูดปดมดเท็จก็ว่ากันไปชอบดื่มสุราและของมึนเมาต่างๆไม่ได้สนใจใยดีกับว่านี่คือคุณงามความดีนี่คือถูกต้อง ตามใจของคนชั่ว แต่คนดีนี่มันเขาเรียกว่าอะไรขยะแขยง คำว่าชั่วไม่อยากได้ยิน หลวงปู่นี่ไม่อยากได้ยินคำว่าชั่ว มันเป็นความรู้สึก อีกความรู้สึกหนึ่ง แห่ง ความรู้สึกของคนดี ตั้งแต่ครองฆราวาสแล้วเนี่ย ชั่วเราไม่อยากได้ยิน ไปฆ่าคนนั้นทำลายคนนี้เราไม่อยากได้ยิน ไปฉกลัก ขโมยคนนั้นคนนี้เราก็ไม่อยากได้ยินอีก ไม่อยากได้ยินไม่อยากเห็น ไปผิดลูกผิดผัวผิดเมียกันเราก็ไม่อยากเห็น พูดปดมดเท็จเราก็ไม่อยากเห็น ดื่มสุราและของมึนเมาต่างๆเราก็ไม่อยากเห็น ออกจากความชั่วตลอดตลอดนี่ตั้งแต่ของฆราวาสโน่น เวลาบวชมาแล้วนี่ทำวินัยต้องเป็นใหญ่ ต้องเคารพซึ่งธรรมซึ่งวินัยซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ถ้าใครประมาทหลักธรรมหลักวินัย ผู้นั้นก็จมใน มหาอเวจีนรก ตกทุกข์ได้ยากตกและกรรมลำบากต่อไปต่อไปเลยพูดให้ฟัง อย่างนั้นธรรมวินัยนี้ต้องเลิศต้องประเสริฐที่สุด เพราะอายุพวกเราสั้นนิดเดียว ในหลวงปู่ก็ดังที่ลูกเห็นเดี๋ยวก็เป็นโน่นเดี๋ยวก็เป็นนี่ เดี๋ยวนี้ก็ยังดังที่พูดให้ฟังหูเหมือนกับไม่ได้ยินข้างหนึ่งนี่แหละ เป็นดังอื้ออยู่งั้น คงเป็นโรคเส้นหรือโรคอะไรก็ดูก่อน แต่ที่เห็นนี่คงจะเป็นวิบากกรรมเรานั่นแหละ ในสมัยที่เป็นเด็ก ชอบทำปาณาติบาตก็ความไม่รู้ แม่ก็บอกว่าเออดีเก่งฉลาด เป็นคนขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากิน ได้พวก กบพวกเขียดได้พวกตะกะตมตะกะแตนก็บีบหูมัน ให้มันตายไปบีบหัวมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ นั่นแหละวิบากกรรมนี้ก็คงจะเข้ามาถึง เลยเป็นเหมือนกับคนมาบีบหูบีบอะไรไว้ทำนองนั้นแหละเราก็ยอมรับ กรรมเล็กๆน้อยๆ ที่เราทำในปัจจุบัน แต่ คำว่ากรรมเล็กๆน้อยๆในอดีตชาติ คงจะเป็นกรรมหนักกับพวกสัตว์คนดีเป็นอย่างนี้ชั่วไม่อยากจะได้ยินและไม่คิดที่จะกระทำ แต่คนชั่ว ลองคิดดูทีกลับกัน คนดีนี่แปลกนะ ชั่วไม่อยากได้ยินและไม่คิดที่จะกระทำ แต่คนชั่วนี่ดีไม่อยากได้ยิน ได้ยินว่าชั่วอยากจะกระทำ คำว่าดีไม่คิดที่จะกระทำเลยอ่ะนี่คนชั่วเป็นอย่างนั้น นี่ต่างกันเราฟ้ากับดินนะกลับกันก็หน้ามือเป็นหลังมือก็เลยพูดให้ฟัง นี่ว่าวันนี้ก็เป็นวันมหามงคลใกล้และใกล้จะ วันภาวนาออกพรรษาแล้ว นี่อากาศก็เริ่มที่จะแปรปรวนระหว่าง ร้อนกับหนาวระหว่างฝนกับหนาวที่จะเข้ากัน สุขภาพร่างกายก็เปลี่ยนแปลงติภูมิหากแม้นยังไม่ถึงมรรคถึงผลในปัจจุบันก็สุคติภูมิเป็นที่ไป กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังดี หรือสูงกว่านั้นก็เป็นเทวดาเป็นพรหม หรือได้อรูปฌานก็เข้าสู่อรูปภพ แต่นั่นถ้าจะพูดถึงในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยังต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด แต่ผู้ที่เข้าสู่มรรคขั้นต้นอริยบุคคลชั้นต้นก็คือโสดาบันผู้นี้เลิศประเสริฐที่สุด ไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆในไตรโลกธาตุที่จะเสมอทรัพย์ที่เรียกว่าอริยทรัพย์ในพระโสดาบันได้เลย ทำให้ได้ที่ ทำให้ได้ในปัจจุบันเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กิเลสก็ถูกเผาเป็นบางส่วน ยอมตายกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กับธรรมกับวินัย เชื่อเลื่อมใสเชื่อว่าบุญมีจริงบาปมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริงเมืองปณิพพานมีจริง เชื่อ ฝังลึกด้วยความศรัทธา ถอนไม่ขึ้นนี้เรียกว่าโสดาบันทำให้ได้ที่ถ้าทำได้ลูกก็จะมีความสุข ปัจจุบันก็มีความสุข แม้เกิดอยู่ก็ไม่มาก ไม่มีชาติที่8 3ชาติและก็ชาติสุดท้ายเข้าสู่มหาปรินิพพานเลยขอโมทนาด้วยสาธุ